กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ ซี Mobile กับผมลูกพี่เมฆครับ ตัวฟรีเล่นได้หรือเปล่าครับโอเลกุน่าโซชาเลเวล ยี่สิบห้า กับเม็ดแดงที่เขาให้มา ใครที่ทำ quest ทำกิจกรรมกันไว้นะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ในฐานะตัวสำรอง รูปร่างดีพอสมควรยิงดีและที่สำคัญครับจุดเด่นของเขาคือการหาช่องหาตำแหน่งหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษ และไม่ค่อยลงต่ำมาเล่นกลางสนามนะครับ High Medium ครับ Work Rate มี Finesse Shot ติดตัวมา ผมอัพเป็น speed ให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันในเกมทั้ง สอง โหมดว่า ไอ้ที่ผมบอกว่าจุดเด่นของเขาคือการหาช่องแล้วไม่ลงต่ำนี่เป็นแบบไหนเปรียบเทียบทั้ง สอง โหมดนะครับ ไปดูกันเลยครับ ถ้าใครชื่นชอบการทำคลิปของผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่การสมัคร Membership กันเลยนะครับผม ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายรวมถึงช่องแชทก็จะมีนี่เลยครับ ตราสัญลักษณ์มังคุดอยู่ท้ายชื่อด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือตัวโอเลกุน่าโซชาเนี่ยเหมาะจะเป็นสำรองมากกว่าจริงๆนะครับ หลังจากที่ได้สัมผัสกันมาแล้วหนึ่งคือตัวเขาไม่ได้ meta เพราะว่า skill move เขามีแค่ สาม ดาวเท่านั้นนะครับ สิ่งที่มันไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับตัวพวกอย่างโยฮันคราฟคริสเตียโนโรนัลโดหรือตัว meta อื่นๆได้ก็คือนั่นแหละเรื่องของ skill นะครับ แต่วิธีการวิ่งหาช่องเอ่อวิธีการตอกด้วย skill ที่เขามีติดตัวมาอะไรแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ดูวิธีการหาช่องลูกแรกเห็นไหมครับ ลูกนี้ผมไม่ได้กด trigger run ผมไม่ได้กด one two แต่เขาหาพื้นที่หาช่องเอง โดยที่ตัวเขาเนี่ยค่าพลัง positioning หรือการหาตำแหน่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่านะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวฟรีและให้มาเยอะมากๆ speed อาจจะไม่ได้จัดจ้านครับ แต่ถ้าคุณใส่ลงมาเล่นสำรอง จังหวะต่อไข่ จังหวะสับวิ่ง ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถหนีกองหลังของฝั่งตรงข้ามได้เช่นเดียวกัน วงเล็บว่าสำรองนะครับ แต่ในเกมนี้เนี่ยผมเอามาเล่นในฐานะตัวจริงกับหน้าคู่ เพราะจะให้เขาฉายจุดเด่นของเขาที่หาตำแหน่งหาช่องดีๆ ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ หน้าคู่หรือหน้าเดี่ยวก็ตามโซชาจะไม่ได้ลงต่ำมาก อ่ะเนี่ยผมพยายามยิงเท้าซ้ายเท้าขวาให้ดูนะครับ เอ่อเท้าซ้ายสี่เหมือนเท้าซ้ายประมาณสัก สามจุดห้า อ่ะเมื่อกี้ power shot ผมว่ามันมันยิงแล้วมันไม่เห็นผลอยู่แล้ว แต่ผมเคยเอาไปปั่นหน้ากรอบเขตโทษหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่คมถ้าเป็นเท้าซ้ายนะครับ อีกเรื่องที่สำคัญคือมันยังมีบางจังหวะที่ เอ ไอ มันดูเออเออหน่อย จังหวะที่อยู่ๆก็วิ่งไปชนกองหลังเขา หรือว่าสะดุดล้มหน้ากรอบเขตโทษอะไรแบบนี้นะครับ ตัวมันค่อนข้างที่จะมีความ เทอะทะนิดหน่อย แต่ว่ามันบาง ตัวมันเล็กแต่มันเทอะทะเข้าใจใช่ไหมครับ มันดูแบบจะหันซ้ายหันขวาดูจะมีความเชื่องช้า ดูจะไม่ได้คล่องแคล่วเท่ากับตัวอื่นๆ ที่เป็นกองหน้าแบบ meta นะครับ แต่ว่าเรื่องการจบสกอร์และลูกโหม่งท่านผู้ชมก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ดี ลูกจ่ายกับลูกโหม่งเขาเป็นอีกเรื่องนึงที่ดี คือถ้าสมมติเขาอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาหาช่องตลอดเวลาครับ เล่นหน้าคู่ เดี๋ยวเราจะได้เห็นชัดเจน ในโหมดของ Manager ครับท่านผู้ชม เพราะว่าในโหมด Manager ผมจะเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมดูเลยระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดลงเป็นครึ่งแรก และโซชาลงครึ่งหลัง วิธีการเล่นเปลี่ยนไปทั้งทีม โดยเฉพาะแผงหน้า และวิธีการเล่นของตัวกองหน้าเป้าของเราที่ผมเล่น สี่ สาม สาม Holding มันเปลี่ยนไปแบบชัดเจนมากๆนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมดูกันใน เกมต่อไปที่เป็น Manager หมดในช่วงครึ่งแรกไปก็ stamina หายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีตัวเล่นจริงๆ และจำเป็นจะเล่นโซชาเนี่ย ก็เล่นเต็มเกมได้ แต่สำหรับผมแนะนำว่าให้เขาเป็นตัวสำรองจะดีกว่า ตัวหลักไปหาตัว meta มาถ้าท่านอยากดัน rank จริงๆนะครับ แล้วก็ ความพริ้วไหว เฉยๆ อยู่ขั้นๆกลางๆนะครับ อ่ะเนี่ยจับบอลเห็นไหม มันยังมีจังหวะจับบอลที่แบบหลุดหลุดเท้าอยู่ครับ การครองบอลการจับบอล first touch ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่เดี๋ยวดูลูกเปิดลูกนี้ครับ พอเป็นเท้าขวาอยู่ในบริเวณกรอบเขตโทษก็ถือว่าโซชาทำได้ดีนะครับ เปิดมานะ เป็นมาเทอุสมาหม่งนะครับ สอดเข้ากรอบเขตโทษมา พอที่จะ assist ให้เพื่อนได้ครับ ถ้าอยู่ฝั่งขวานะ แต่ถ้าเท้าซ้ายไม่ไหวจริงๆ โซชาเท้าซ้ายไม่ไหวนะครับ Head to Head ผมให้อยู่ที่ประมาณ หก นะครับหกแต่เล่นสำรองอ่ะเล่นได้ถ้าลงมาในสำรองอ่ะนะผมว่าลงมาช่วงสี่สิบห้านาทีหลังหรือว่าช่วงสามสิบนาทีหลังเนี่ย คะแนนจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดเพราะว่าเขาจะวิ่งฉีกตัวกองหลังแล้วก็หาช่องได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เนี่ยประมาณนาทีที่เจ็ดสิบถ้าสมมติว่าเรามีตัวเปลี่ยนเขาก็จะออกแล้ว ถ้าเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ผมพยายามเอาตัวแปลกๆเอาตัวที่สายฟรีหรือว่าคนที่เพิ่งเล่นใหม่ มารีวิวบ้างนะครับเพราะว่าปกติรีวิวแต่พวกตัวสุลต่านก็จะไม่ จะไม่ตอบโจทย์ ทุกชนเผ่า <laughs> เราจะไปชนเผ่าสายฟรีสายเติมน้อยบ้างจะได้เห็นกันว่ามันเล่นได้หรือเปล่าจะได้ไม่เปลืองนะครับ ไม่เปลืองเงินไป อัพเกรดตัวผู้เล่น train ตัวผู้เล่น นะอันนี้เม็ดแดงก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอเล่นได้นะครับพอเล่นได้ ไม่ได้แบบ แย่มากแต่ดูเท้าซ้ายตรงนี้โอ้โห เน้นขนาดนี้มาเทอุสโอ้ เหลือเชื่อครับยิงไม่เข้าครับ โอ้ยังไง ซี เอ็ม นะผมบอกเลยนะ ยังไงก็ต้องเป็นกุลลิตนะท่านผู้ชมถ้าจะเอาเป็นตัวที่ไปเบิกสกอร์ได้นะซ้ายขวาไม่เคอะเขินอ่ะต้องเป็นกุลลิตอย่างเดียวเท่านั้น มันตัวอื่นนี่มันหวังพึ่งพากับการยิงไม่ค่อยได้เลยครับ มันควรจะดีกว่านี้มาสักครู่อ่ะ อ่ะเก้าสิบนาทีใน Head to Head นะครับโอเลกุน่าโซชาผมให้อยู่ที่หกนะครับจุดเด่นคือการหาช่องหาพื้นที่แบบเดียวเลยเท่านั้นจับบอลยังไม่ค่อยดีครับยิงเท้าขวาโอเคเท้าซ้ายไม่ไหว นะครับมาดูที่ manager กันก่อน manager นี่แหละตัวแปรสำคัญครึ่งแรกท่านผู้ชมสิ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูรีวิวครั้งนี้คือดูคริสเตียโนโรนัลโดเป็นหลักก่อนนะครับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเราจะเห็นสไตล์ที่แตกต่างในเกมรุกของทั้งสองตัวอย่างชัดเจนนะครับ หนึ่งคือคริสเตียโนโรนัลโดจะเก็บบอลไว้กับตัวเองเยอะมากๆและทำให้เพื่อนมีพื้นที่เล่นเยอะพอสมควรนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ลงมาขอบอลล้วงต่ำบ่อยอ่ะดูนะครับคริสเตียโนโรนัลโดพอเลี้ยงปุ๊บเห็นไหมปีกจะฉีกเข้าไปเล่นในบริเวณกองหน้าแทน เราจะเห็นมาราโดน่าขยับเข้าไปเล่นด้านหน้าแทนนะครับส่วนคริสเตียโนโรนัลโดจะลงมาขอบอลลงมาเลี้ยงบอลลำเลียงบอลขึ้นไปเองนี่คือคริสเตียโนโรนัลโด และเขาทำแบบนี้ได้ดีเพราะว่าเขาเสียบอลยากมาก นะครับพอเลี้ยงไปถึงจังหวะหนึ่งเขาก็จะหาพื้นที่ของเขาเข้าไปในบริเวณจุดที่สามารถยิงได้นี่คือคริสเตียโนโรนัลโดนะ จำนะท่านผู้ชมจำไว้ก่อนและที่สำคัญก็คือคริสเตียโนโรนัลโดจะเป็นตัวเป้าที่เพื่อนๆครับพยายามส่งบอลให้เสมอ พยายามส่งบอลให้เสมอและเขาจะมีบทบาทกับเกมเยอะมากนะครับจะมีบทบาทกับเกมเยอะเพื่อนไว้ใจในการส่งบอลให้เขาเยอะในสี่สิบห้านาทีแรก นี่คือบทบาทของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เดี๋ยวพอครึ่งหลังผมส่งโซชาลงมาท่านผู้ชมจะเห็นรูปแบบของเกมที่มันเปลี่ยนไปนอกจากจะเป็นการรีวิวโซชาไปแล้ว ยังมีแฝงไว้ด้วย ความละเอียดของ manager ว่าบางตัวเนี่ยส่งลงสนามมันสามารถเปลี่ยนรูปแบบเกมได้เกือบครึ่งทีมโดยเฉพาะตัวรุกนะครับ อ่ะ จังหวะสวนกลับเดี๋ยวดูครับ เนี่ยคริสเตียโนจะปักหลักอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เขาจะส่งบอลกันปุ๊บเนี่ยเขาจะพยายามฝากบอลไว้ที่คริสเตียโนโรนัลโดแล้วตัวอื่นจะวิ่งสวนขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ย ซี อาร์ เซเว่น เราจะออกริมเส้นบ่อย แล้วก็หาพื้นที่ให้ตัวตรงกลางหรือว่าตัวเองขยับเข้าตรงกลางไปในจังหวะที่ส่งบอลให้เพื่อน และเข้าไปทำประตูนี่คือคริสเตียโนโรนัลโดนะ ความแตกต่างมันจะอยู่ตรงนี้ ได้บอลบ่อยมากทุกครั้งที่กองกลางหรือว่าปีกของฝั่งเราเนี่ย ทำการบุกจะส่งบอลมาให้คริสเตียโนโรนัลโดบ่อยมาก เดี๋ยวดูครึ่งหลังครับ เดี๋ยวจะส่งโซชาลงมานะครับ รู้สึกว่าจะส่งมาในช่วงประมาณนาทีที่ ห้าสิบ นะครับ เพราะผมเปลี่ยนช้าหน่อย จังหวะนี้ โซชาเป็นเม็ดแดงนะครับ อยากให้ดูกัน อ่ะเนี่ย จังหวะทะลุช่องของคริสเตียโนโรนัลโดก็พอมีนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเกมรับของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ โอเค ฝั่งตรงข้ามผมว่าเกมนี้ โอ วี อาร์ มันต่าง มันดูชนะง่ายนะ มันดูเล่นง่าย แต่สิ่งที่ผมอยากให้ดูมันไม่ใช่ว่าผลแพ้ชนะครับ ผมอยากให้ดูเรื่องราวของกองหน้าที่ผมส่งลงไปเล่น อาทิตย์ที่ หกสิบ นะ โดยประมาณ อ่ะ มาดูโซชาเล่นกันนะครับ โซชาแทนโรนัลโด วิธีการเล่นเกมรุกเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน โซชาจะได้บอลน้อยมากครับ โซชาจะไม่ลงมารับบอลและลำเลียงบอลขึ้นไปเอง แต่โซชาจะพึ่งพากองกลางและปีกในการทำให้เขาไปอยู่ในพื้นที่ที่ดีที่สุด และรอจบสกอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะ ดูกัน เพื่อนร่วมทีมก็เล่นเปลี่ยนไปนะครับ เขาจะพยายามเล่นเองและไม่ฝากบอลหาโซชาเห็นไหม โซชาจะไม่ได้รับบอลครับ แม้ว่าพื้นที่ที่โซชาอยู่ก็ส่งบอลได้ แต่ว่าเขาไม่ได้รับบอล และดูลูกนี้เห็นไหม โซชาจะหาพื้นที่หาตำแหน่งมารอจบสกอร์อย่างเดียวเท่านั้น อันนี้คือข้อแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ มันอาจจะมีจังหวะที่ลงมาเพื่อขอบอลบ้าง แต่ว่าเพื่อนมักจะไม่ส่งให้นะครับ มันจะไม่เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดที่เพื่อนไว้ใจในการที่จะส่งไปให้เขาครองบอลนานๆ มันจะกลายเป็นว่าถ้าคุณเล่นโซชา ปีกคุณควรจะเป็นปีกสาย support เข้าใจใช่ไหม มันจะมีปีกสาย playmaker ที่สามารถ support ตัวกองหน้าได้อย่างดีอ่ะ มันจะทำให้โซชาเก่งขึ้น แต่ว่าแกเรตเบลรวมถึงมาราโดน่าของผมมาจริงๆ มันเป็นสายที่สามารถเล่นด้วยตัวเองได้กับคริสเตียโนโรนัลโดต่างคนต่างเลี้ยงได้เลยนะครับ มันก็เลยตอบโจทย์กว่าสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดกับแผงหน้าชุดนี้ เห็นไหม เขาพยายามจะไม่ส่งให้โซชาเลย เนี่ยเปิดบอลไปโซชารอมงอย่างเดียวครับ แล้วมงดีมากครับท่านผู้ชม สองลูกที่โซชามงอ่ะ มงดีจริงๆ คือเขาอยู่ในอยู่รอในกรอบเขตโทษอย่างเดียว ถ้าคุณอยากได้ตัวสำรองแบบที่อยากจะผลิตสกอร์เพิ่มเติม เกมตามอยู่อะไรเงี้ย ใน Manager โซชาตอบโจทย์นะครับ ใน Manager ผมให้โซชาอยู่ที่ เจ็ด คะแนน กับวิธีการเล่นแบบนี้นะ เป็น Fox in the box อะไรแบบนี้ครับ อยู่ในกรอบเขตโทษเพื่อที่จะไล่ล่าหาประตูอย่างเดียว ลูก set piece แล้วก็ลูกที่เปิดจากริมเส้นแทงทะลุช่องมาให้เขาได้ยิงอะไรแบบเนี้ย เขาทำได้ดีเลย เนี่ยเห็นไหมเขาจะเข้าไปในกรอบเขตโทษตลอดนะครับ และเราก็ไปลุ้นเอาว่าเพื่อนเนี่ยจะสามารถเปิดได้ดีขนาดไหน ตอบโจทย์พอสมควรผมให้อยู่ที่ เจ็ด คะแนน ไปดูคะแนนท้ายเกมกันสำหรับโอเลกุน่าโซชานะครับ ใครที่เป็นแฟนผีแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมว่าก็มีอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บไว้ในการครอบครองเพราะการ์ดมันสวยด้วยนะครับ อ่ะไปดูคะแนนท้ายเกมสักนิดหนึ่ง เพราะว่าผมอยากจะให้เห็นเปรียบเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ โรนัลโดเนี่ยมีคะแนนที่เป็นยิง หนึ่ง ครั้งส่ง สี่สำเร็จ สี่ แล้วก็มี tackle ไม่สำเร็จ หนึ่ง ครั้งแต่โซชาครับ ยิง สอง ครั้งเป็น สอง ประตู มีส่งบอล หนึ่ง ครั้ง มี tackle หนึ่ง ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นตัวสำรองที่ตอบโจทย์พอสมควรใน Manager ส่วน Head to Head นั้นผมให้อยู่ที่ หกถึงหกจุดห้า เท่านั้นนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วย ย้ำไปอีกทีหนึ่งสามารถสนับสนุนช่องได้โดยช่องทางของ Member ช่องนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ส่วนตัวลิเวอร์พูลที่ถามกันมาไม่ว่าจะเป็นลิเซ่หรือตัวอื่นๆ ขอโทษด้วย รีวิวให้ไม่ได้จริงๆครับ